เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ มีครั้งหนึ่งทั้งท้องผูกท้องเสีย ทานอะไรก็ไม่อร่อย ลำไส้แปรปรวน ยิ่งอากาศเปลี่ยนบ่อยๆ คนแพ้อากาศแบบเราคืออยู่ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เรามีตัวช่วย นี่เลย บี เอ็ม ไนน์ Plus ตัวนี้คุณแม่เราทานมาก่อน เราจึงทานตาม เพราะแม่เป็นเหมือนเราบ่อยๆ เลยมีติดบ้านเอาไว้เลย ทีแรกเราก็ยังไม่เชื่อ แต่พอได้ลอง และได้ค้นข้อมูล เท่านั้นรู้เลยว่าช่วยได้ เพราะมีนวัตกรรมจุลินทรีย์เพื่อชีวิตชนิดดีโปรไบโอติกสามกลุ่ม ได้แก่แลคโตบาซิลลัส บาซิลลัส บิฟิโดแบคทีเรีย รวมทั้งหมด สิบเอ็ด สายพันธุ์ ที่สำคัญยังได้รับรางวัล Grand Gold Quality Award สองพันยี่สิบสาม จากสถาบันระดับโลกประเทศเบลเยียม ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดตัวเลยนะ และนอกจากนี้ยังมีอินูลิน ช่วยการทำงานของระบบขับถ่ายเบต้ากลูแคนที่นำเข้าจาก ยู เอส เอ และมีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จึงดูดซึมได้ดี พร้อมกับได้รับการรับรองฮาลาลและโคเชอร์อีกด้วยค่ะ ซึ่งสารสกัดเหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร และยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ไม่ดีหรือชนิดที่ก่อโรค ช่วยลดอาการภูมิแพ้ที่เราเป็นอยู่และบรรเทาอาการท้องเสียแก้ปัญหาท้องผูกได้ดี ลดภาวะการเกิดโรค ช่วยฟื้นฟูร่างกาย ช่วยในการย่อยและดูดซึมอาหาร ลดการอักเสบของร่างกาย กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ลดอาการแพ้นมวัว เพิ่มจุลินทรีย์ชนิดที่ดีในร่างกาย เห็นไหมทุกคนว่าเขาช่วยได้เยอะมาก นี่ยังไม่ได้ยกมาหมดนะ ลองซื้อไปติดบ้านดูสิ ยังไงก็ได้ทาน เพื่อผิวพรรณแลดูสุขภาพดีขึ้น เริ่มจากภายในสู่ภายนอกกันสิคะ